ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะช่วงนี้มีข่าวฝากจากกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะฝากเตือนประชาชนนะคะเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนปี 2568 นะขอให้ตรวจสอบอาคารนะครับป้ายโฆษณาและก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆให้มั่นคงแข็งแรงนะเพื่อลดความเสี่ยงจากลมแรงแล้วก็พายุคะนองนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเบื้องมุงหลังคาที่ต้องยึดแน่นกับโครงหลังคาแล้วก็รวมถึงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะฮะที่ต้องตรวจสอบตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยนะถ้าหากว่าพบสิ่งผิดปกตินะคะให้รีบแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการทันทีนะคะแล้วก็เน้นย้ำค่ะการตรวจสอบอาคารชั่วคราวในพื้นที่โล่งแจ้งที่ไม่ต้องขออนุญาตจากท้องถิ่นนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มีอันตรายจากลมกรรโชกนะฮะส่วนป้ายโฆษณาที่มีความสูงตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไปหรือว่าพื้นที่นะฮะตั้งแต่ 50 ตารางเมตรนี่ต้องมีวิศวกรช่วยคำนวณนะฮะแล้วก็ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงถ้าหากว่าฝ่าฝืนก็จะมีโทษตามกฎหมายด้วยนะฮะทั้งนี้เจ้าพนักงานท้องถิ่นจะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรามาติดตามกันต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นคนไทยที่ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะวันนี้นะท่านผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะท่านภุชพงศ์พูดคุยกัน 20 ล้านคนที่ท่านเล่าให้ฟังนะฮะพฤติกรรมการดื่มท่านภุชพงศ์คะ
ครับ
อยากรู้จังเลยว่าเขาดื่มแอลกอฮอล์ประเภทไหนดื่มบ่อยแค่ไหนคะท่านคะ
ใน100คนเนี่ยประมาณเกือบ60คนดื่มเบียร์ หรือเบียร์คราฟประมาณ
อ๋อ
58% กว่าๆรองลงมาก็จะเป็นเหล้าขาวหรือเหล้าจีน
ค่ะ
เหล้าสุรากลั่นประมาณ 24%
ค่ะ
แล้วก็สุราแดงนะครับสุราสีนะประมาณ 14% 14.5% นะครับ
14% โอ้แสดงว่าเบียร์นี่อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งครับ
นะคะแล้วเขาดื่มบ่อยแค่ไหนคะ
คือการดื่มบ่อยเนี่ยใน20ล้านคนเนี่ยประมาณ5ล้านเศษๆเนี่ยดื่มประมาณ3วันต่อเดือน
3 วันต่อเดือนอ๋อ
นะครับซึ่งก็ไม่มากแต่ว่าประมาณ 700,000 คนใน20ล้านคนเนี่ยดื่มทุกวัน
เราจะเป็น 700,000 คนหรือจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องคิดดูนะคะอ๋อนี่คือสำนักงานสถิติเวลาที่เราเก็บข้อมูลนี้ค่อนข้างละเอียด
ครับ ครับ ครับ
พอสมควรนะฮะ
ครับ
คราวนี้เมื่อมีการเก็บข้อมูลนะแล้วเราก็ไปเทียบเคียงเพราะว่าปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามีการเชิญชวน
ครับ
นะคะให้ดื่มแอลกอฮอล์กันเยอะทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียตรงนี้นี่ท่านผู้ชมคิดว่าเราจะเอาข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะท่านคะ
คือเรามีกลุ่มที่แยกเป็นเพศเป็นพื้นที่ใช่ไหมครับเป็นรายจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะนำโฆษณาไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางสื่ออื่นๆก็ดี
ค่ะ
สามารถมา ขอข้อมูลจากสำนักงานแห่งชาติเอาไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจในออกสื่อไปเจาะกลุ่มด้วยเช่นกลุ่มคนทำงานตอนนี้ที่ดื่มมากที่สุด
ค่ะ
24-44 ปีเนี่ยดื่มมาก ทำยังไงที่จะรณรงค์ว่าการทำงานกับการดื่มเนี่ยต้องแยกเวลาให้ได้หรือลดลงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
หรือคนวัยรุ่นที่มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับควรจะเอาเวลาไป ทำเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์เรื่องการศึกษาเรื่องการอะไรแสวงหาความรู้ ตรงนี้ผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเอาไปวิเคราะห์เป็นรายจังหวัดเป็นรายพื้นที่รายกลุ่มคนได้
คราวนี้ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยประชาชนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสามารถเข้าถึงได้มากน้อยขนาดไหนคะท่านภุชพงศ์คะ
ใน ระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐที่ผมเรียนไปประมาณ 18,000 ชุดข้อมูลที่ภาครัฐต่างๆเป็นเจ้าของข้อมูลแล้วมาขึ้นบัญชีเนี่ยสามารถเข้าถึงได้เลยผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
นะครับ datacatalog.go.th เนี่ยเข้าได้เลยโดยไม่ต้องทำหนังสือขอ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าข้อมูลสถิติที่เป็นตัวเลขที่เราจัดการเรื่องตัวเลขแล้วที่ไม่ระบุเป็นรายบุคคลก็ขอได้เลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเป็นเรื่อง
ค่ะ อ๋อ
Metadata ที่มันวิเคราะห์ในเชิงลึกเนี่ยในส่วนราชการก็จะมีระเบียบของการ เขาเรียกว่าการเข้าถึงข้อมูลภาครัฐ
ค่ะ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายตามระเบียบราชการอยู่ก็ไม่มากครับ
นี่ก็ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน
ใช่ครับ
สามารถขอรับข้อมูลตรงนี้ได้นะคะคราวนี้จากข้อมูลนะฮะสถิติที่เราเก็บมาได้นะฮะต้องถามท่านภุชพงศ์ก่อนนะฮะถ้าหากว่าให้ท่านต้องเลือกตัวเลขสักหนึ่งค่านะฮะเพื่อที่จะ
ใช่ครับ
ส่งสารนะฮะบอกกล่าวพี่น้องประชาชนคนในสังคมของเราอะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ท่านอยากจะเลือกตัวเลขไหนเพราะอะไรที่จะสื่อสารกับประชาชนคะ
คือ ดื่มหนัก งดดื่มหนักเพราะว่าการดื่มหนักจะส่งถึงเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความทะเลาะวิวาท
ค่ะ
เรื่องของการขาดสติ นะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่าตัวเลขดื่มหนัก คือถ้าเราดูตัวเลข5ล้านคนเนี่ยดื่ม3วันต่อเดือน แล้วก็ดื่มไม่หนักไม่เป็นไรคือดื่มน้อยแต่ถ้า3วันแต่ดื่มหนักแล้วไปเกิดอุบัติเหตุรถชน
ค่ะ
พิการขึ้นมาอันนี้กระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นผมคำว่าตัวเลขดื่มหนักคือต้องระวังที่สุดไม่มองเรื่องความถี่ด้วยซ้ำดื่มหนักในครั้งอย่างในช่วงสงกรานต์
อือหือ ค่ะ
วันนี้เราออกวันที่19เนี่ยไหมครับ19 หลังสงกรานต์มาแล้วจะเห็นตัวเลขอุบัติเหตุจากการดื่ม
ค่ะ โอ้โหเห็นผลเลยนะคะท่าน ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
ค่ะ แสดงชัดเจนเลยนะคะว่าประโยชน์ของสถิติข้อมูลเนี่ยช่วยเราได้มากเลยนะถ้าเกิดเราเลือกเอาตัวเลขดื่มหนักในการรณรงค์หรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆเราก็มีโอกาสที่จะป้องกันการสูญเสีย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ได้อย่างเห็นผลทันทีนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะฮะสำนักงานสถิติแห่งชาติของเรานอกเหนือจากเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปพบปะพี่น้องประชาชนด้วยเหรอฮะท่านภุชพงศ์คะ
ครับปีนี้เป็นปีสำคัญที่เราเก็บข้อมูลเขาเรียกว่าสัมมโนคือเก็บทุกครัวเรือน
ค่ะ
ในประเทศไทยเรามีประมาณ25ล้านครัวเรือนเนี่ยเราทำเชิญชวนให้ ผ่านออนไลน์คือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20เมษายน
ค่ะ
ผ่าน3ช่องทางก็คือแอปพลิเคชันทางรัฐเว็บไซต์ทางรัฐแล้วก็เว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ nso.go.th
ค่ะ
กับหลังจากวันที่21เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยเราจะส่งเจ้าหน้าที่ที่เราเรียกว่ามาดี คุณมาดีลงไปในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนข้อมูลของท่านมีความสำคัญในการเป็นพื้นฐานที่จะมาใช้ในการวางแผน
อือฮึ
รวมถึงการเก็บยกตัวอย่างสุรากับบุหรี่เนี่ยเราต้องมีฐานหลักก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาเก็บในฐานย่อยมาทำในฐานย่อยตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้ยังมีเวลาผ่านออนไลน์นะฮะเราจับรางวัลไปแล้วเมื่อวันที่10จะมีจับรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับ SMS ที่เชิญไปที่แจ้งไปนะเป็นของจริง
เราจะรู้ได้ยังไงท่านภุชพงศ์ว่านี่คือ
และก็
SMS ของจริงของสำนักงานสถิติแห่งชาติอันนี้ของพี่มิตรฉาชีพ
1จะไม่มีการลิงก์ ไม่
ไม่มีกดลิงก์เด็ดขาด
มีลิงก์2จะไม่มี QR code
อ๋อไม่มีลิงก์ฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงการกดลิงก์ไม่มี
ครับ
QR code ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องสแกนเลย
ไม่ มีการโทรไปหา
ไม่มีโทรด้วย
ครับ
ฉะนั้นจะมีแต่เฉพาะ
ที่ แจ้งเชิญเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทราบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อท่านกรอกเหลืออีก1วันนะฮะช่วยกรอกถึงวันที่20แต่หลังจากวันที่20ไปแล้วคุณมาดีเข้าพื้นที่เนี่ยท่านยังไม่สะดวกที่จะเจอคุณมาดีก็สามารถกรอกผ่านระบบได้อยู่
อ๋อค่ะ
นั้นก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนยังกรอกได้จนถึงวันที่19มิถุนายนครับ
มีลุ้นโชคด้วยไหมฮะ
ครับลุ้นโชคแต่ว่าลุ้นโชคเราจะจับไปเมื่อวันที่10ไปแล้วแล้วก็จะจับอีกครั้งหนึ่งคือวันที่23ที่จะถึงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ไปรอลุ้นโชคกันได้แต่ว่าต้องรีบกรอกข้อมูลนะฮะภายในวันที่
ครับ
20 เมษายนนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ทิ้งท้ายตรงนี้นะฮะท่านภุชพงศ์อยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนว่าในการที่เราได้ให้ความร่วมมือกับสำนักงานสถิติแห่งชาติในการให้ข้อมูลมันเป็นประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมันช่วยอะไรประเทศไทยของเราได้บ้างคะเชิญค่ะ
คือ ภาครัฐจะมีข้อมูลที่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็ตรงกับข้อมูลจริงๆนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องสัญชาติเรื่องเพศสภาพเรื่องของแรงงานต่างด้าวอะไรทั้งสิ้นเพราะเราไม่ได้ไปแมทชิ่งกับหน่วยงานดังกล่าวเรื่องภาษีอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราจะมีข้อมูลหลักของประเทศในการที่จะมาใช้ในการวางแผนส่วนรายการต่างๆจะได้วางแผนได้ตรงเป้าหมายการสำรวจข้อมูลในโครงการอื่นๆก็จะถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยก็ฝากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ
ค่ะ ดังเช่นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์
ครับ ครับ
การสูบบุหรี่นี่แหละนะฮะก็จะเป็นประโยชน์กับทุกหน่วยงานนะฮะในการวางแผนที่จะดูแลรักษาสุขภาพพี่น้องของประชาชนคนไทยแล้วก็ป้องกันนะไม่ให้น้ำเมาท่วมประเทศไทยของเราในปีหน้านะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านภุชพงค์ โนดไธสงอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะกลับมาติดตามชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้ใหม่เสาร์หน้านะคะทางททบ.5 วันนี้สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ